อ้อแม่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เจ้าตาเดียวขับรถมาแล้วรถมันคว่ำเนี่ยเจ้ามินเนี่ยนเฮ้ยแกมาบ้านใครเนี่ยเจ้ามินเนี่ยน
ไม่รู้โอแมนพอดีรถทาง
โอ้โห รถมันห้างเลยเห็นไหม
โอ้แมนตลกตลกตลก
พอได้แล้วเจ้ามินเนี่ยนเปิดช่องหน่อย
โอเคไปก่อน สวัสดีน้องๆคุณดูด้วยไม่ดีสองกระบอก
โอเคเอาเป็นว่าพี่ OHMAN เปิดเหมือนเดิมไม่รู้เรื่อง <laughs> กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 ที่แบบว่ามีพี่ OHMAN สุดหล่อเป็นคนนำทีมแล้วก็
เบคอน
อีกคนนึงไม่ต้องไปพูดถึงชื่อมันไม่ต้อง
ไอโก้ มินเนียนมินเนียนโอ้จอจอจอหน้าจอ จอจอมานี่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 จอจอจอโอ้มินเนียน โอ้แมวโอ้แมนโอ้มินเนียน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวพอมันปรับเป็นจอแกนี่แกหันไปสลับจอตัวเองใช้เลยเหรอ
โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ธรรมดาโอ้แมน
โอ้ยมินเนี่ยนแล้วแกขับรถมาห้างแถวนี้เนี่ยมันมีเห็นไหมยมทูตเนี่ยเขายืนบอกว่าให้พวกเราไปไหนนะท่านยมทูตอะไรนะเมื่อกี้ท่านยมทูตพูดว่าอะไรนะ
ฉันจะส่งพวกแกไปสู้กับ
โอ้
MrMix แต่ฉันไม่ชอบเจ้าตาเดียวฉันอยากจะส่งเจ้าตาเดียวไปเกิดใหม่
ไปเกิดใหม่ไปเจ้ามินเนี่ยนไป เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
โอเค เกิดไปซื้อ
<laughs> อุ้ย มินเนี่ยนเนี่ย
ว้าว
ดูดินี่คืออ่ะเดี๋ยวหน้าเหมือนคนที่อยู่ในจอเลยอ่ะเดี๋ยวเขาเป็นพ่อครัวเหรอ เฮ้ย
โอ้ โอแมน
ฮะ
หน้าเหมือนอยู่ในจอเหมือนอยู่ในใจไหม
เข้าไปเล่นดีกว่าน้องๆ <laughs> อยู่ในจออยู่ในใจไม่คุยแล้ว <laughs> โอเค
โอ้โหแมน
น้องๆตอนเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นดีกว่าเพราะเราไม่อยากฟังอยู่ในจออยู่ในใจไป let's go มินเนี่ยนเนี่ยคุณยายยมทูตอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ ทุกคนเขาผ่านเข้ามามันมี story อันนี้คือผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่ง มีร่างกายสีเหลืองหน้าตาเหมือนคนบ้าแล้วก็สายตาที่แบบว่าดูเหมือนคนโรคจิตเจ้ามินเนี่ยน แล้วเขาก็ได้ทำห้องขังไว้
โอ้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าแกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอแมน
เดี๋ยวนะแล้วเขาก็ได้ทำการขังผู้หญิงคนหนึ่งไว้ในบ้านนะเจ้ามินเนี่ยนไม่ใช่ผู้หญิงดิผู้ชาย <laughs> แต่ว่าเราจะต้องออกจากบ้านที่น่ากลัวนี้ให้ได้เลยเจ้ามินเนี่ยนมินเนี่ยน อุ้ย
โอแมนโอ้เรามีเบคอนมาด้วย
อ้อแม่รอบนี้ฉันหยิบกุญแจเอง
เอาละเบคอนลงมาเล่นด้วยน้องๆเหมือนน่าจะอยากเล่นมากเลยนะเฮ้ยเข้าไปทำไมอ่ะเข้าไปทำไมอ่ะเบคอนเข้าไปทำไมอ่ะ อ๋อเข้าไปหยิบกรรไกร
ฮะ โอ้โอแมน
ฉันหยิบกรรไกรมาตัดให้ตั้งหากแล้วแต่ฉันไม่ใช่เบคอนของนายนะ
อ๋อเข้าใจแล้วเขาไม่ใช่เบคอนของเราเอาตัดสิตัดสิเบคอน
โอ้
ตัดแล้วไป
เก่งมากเก่งมาก
ไป
โอ้โอแมนโอแมน
แล้ว ฮะ
ดูนี่วิธีการเล่นที่ถูกต้องโอแมน
<laughs>
ใช่แล้วเบคอนที่หน้าเหมือนฉันก็ต้องเก่งทุกคน
แหมได้โอกาสเลยนะเจ้ามินเนี่ยเอ้ยเจ้าเบคอน อุ้ย
คีโมคีโมโอ้
ประตูนี้เหมือนมันจะเปิดแต่อ๋อเปิดไม่ได้มันล็อกอยู่รอด้วยทุกคน
โอแมนทางดีแล้วทางดีแล้ว
อ๋อ <laughs> ที่โบราณเขาเรียกว่าทางดีได้ทางร้ายเสียใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โอ้คนนี้เขาเล่นเก่งมากโอแมน
อ่ะเนี่ยฉันเป็นคนวาง ปึ๊บอ่ะกดจีปึ๊บนี่ฉันวางเก่งกว่าเขาเยอะเร็วๆเร็วๆทุกคนผ่านมาเร็วๆโอเค
โอ้ ดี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 เออดูต้องดูต้องโอแมน ฮ่าเก่งมาก
รอบเนี้ยอ้าว อ่ะ
ฉันไม่ได้ทำสักหน่อย
มา
นั่นไงฉันว่าแล้วเบคอนมันเหมือนกันทุกตัว เอาละเอาใหม่ทุกคนฉันจะเป็นคนวางไม้เองทุกคนไม่ต้องแตะนะปึ๊บฉันพอ
โอ้โห ไหนบอกว่าวางเก่ง
ขอโทษนะกัน shot feel มาก <laughs> shot feel อุ้ยเหมือนเขาวางลึกไป
โอแมน
มินเนี่ยน
โอแมน
ฉันว่าเราไปเริ่มใหม่กันดีกว่าไป มามินเนี่ยนเอาใหม่ ฉันน่ะอยากจะเป็นคนถือไม้เองมากเลยฮะ
โอแมนโอแมน โอแมนต้องรอดีๆนะรอบนี้
โอเคเดี๋ยวฉันเองฉันเข้าใจแล้วมันต้องวางขอบมินเนี่ยนอย่างงี้นี่
โอเคโอเคโอแมนเก่งมากเก่งมาก
นี่เดี๋ยวฉันเองฉันเข้าใจแล้วมันต้องวางขอบมินเนี่ยนอย่างงี้นี่
โอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
ไหวไหมเนี่ยคุณพ่อ
เดี๋ยวฉันไม่ใช่พ่อแกตั้งหน่อยเจ้าเบคอนคนอื่นนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่แล้วฉันอ่ะ
โอแมน
มาแล้วฉันอ่ะจะหยิบไม้เอง
โอเค
นี่มันต้องวางแบบเหลื่อมๆเลยเจ้ามินเนี่ยนนี่ดูนะ
โอเค
นี่เห็นไหม
ว้า
เนี่ย
วโอแมนเก่งมาก
เขาเรียกว่าคนเราอ่ะผิดพลาดแล้วต้องอย่าผิดพลาดอีก
งั้นเดี๋ยวผมขอลองนะครับคุณพ่อ
นี่เห็นไง
โอ้ โอ้ โอแมน
โอ้ยงั้นฉันลงด้วย
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ได้โอ้รอบนี้โอ้เสียงก้องมากเลยเจ้ามินเนี่ยน
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวนะ
โอแมน
ฮะ
โอ้คนเอฟตรงนี้โอ้ย
เฮ้ยพวกแกจะไปไหนกัน <laughs> ฉันสร้างที่นี่ไว้ไม่ต้องหนี อุ้ยเดี๋ยวนะ5 3 1อ๋อเขาให้เราหารหัสที่จอเจ้ามินเนี่ยนเราต้องหาให้เจอนะ
โอเคโอแมนต้องไปใส่รหัสหรือเปล่าโอแมน
ใช่เราช่วยกันจำคนละฉันจำสีเดียวนายจำสองสี
<laughs> เดี๋ยวโอแมน
ใช่ โอเค
โอแมนมีเวลาจำกัด
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไงต่ออ๋อ6ได้6มา6สีเขียว
โอ้
แล้วก็
แมนเอาที่ไหน
6สีน้ำเงิน6สีน้ำเงินแล้วก็3สีแดง3สีแดง
หกสีน้ำเงิน
ใช่แล้วก็3สีแดง
อ๋อเรียบร้อยโอแมน
เดี๋ยวเปิดยังไงต่อเดี๋ยวก็นะ
อ๋อไปแล้วไปแล้วโอแมน
ไปเร็วมินเนี่ยน
โอเคโอเค
ตามมาเลยครับทุกคนเดี๋ยวเบคอนคนนี้จะนำเอง
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเบคอนที่หลังฉันนี่ไร้ดูไร้ประโยชน์ไปเลยนะท่านไหน
โอแมนกระโดดขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ฉันกำลังตามไปอยู่โอ้โหในครัว MrMix นี่มันโหดร้ายมากเลยทุกคนไต่เชือกขึ้นไปเร็ว let's go เอาล่ะ ฉันจะต้องรอดขึ้นไปหวังว่า MrMix คงไม่อยู่บนนี้นะเจ้ามินเนี่ยน มีไหม
โอ้โอแมนน่ากลัวมาก
ใช่
โอ้มันมืดหมดเลยโอแมนโอ้
ใช่ อุ้ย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 
เอาไม้ปิดไว้ เอาไม้ปิดไว้เอาไม้ปิดไว้โอแมนโอ้โอแมนไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อนายเป็นคนดึงใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ใช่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 โอ้เดี๋ยวเราเบคอนคนนี้เขานำทางโอแมนโอ้เขาดึงปลั๊กออก
ใช่ดึงปลั๊ก จะไปไหนกันจะเอาระเบิดพิษไปกิน โอ้ มินเนี่ยน นี่เราอยู่กันในความฝัน เดี๋ยวเบคอนบินได้ฉันฝันไปหรือเปล่าฉันบินได้ด้วย
โอ้ แมนกระโดดขึ้นมา
เฮ้ย
กระโดดขึ้นมาเร็ว
ได้
ทุกคนฉันอยู่บนหลังOHMANไม่ต้องห่วงนะ
โอ้
เงียบปากไปเลยแก
โอ้
วาย วายวายมินเนี่ยน
อ้า
โอ้เดี๋ยวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
อ้า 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 อันไกลคนโอ้ โอ
ข้างหน้ามีฟ้าผ่าด้วยมิน้เนี่ยนแล้วก็มีร่างของชายคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นเงาดำมากๆเลยเจ้ามินเนี่ยนอู้
โอ้แมน
ฉันจะบอกอะไรให้นะแกคือตัวถ่วงของทีม
ตาปุย
มินเนี่ยนฉันอยากเล่นกับแกแค่2คนจังเลยมันดูแบบยุ่งยากมากเลยเวลาเล่นกับคนอื่นมามินเนี่ยนมานี่
โอเคโอเคโอแมน ว่ามีคนเข้ามาโอแมน
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนกดออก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 ตัว L ตัว L ข้างบนตัว
ออกตรงไหนกดออก
L ข้างบนเห็นไหม
ไม่เจอไม่เจอ
โอเคมินเนี่ยนไม่รู้เรื่องแล้วน้องงั้นเดี๋ยวพี่
อ่า
OHMAN ไปคนเดียวดีกว่า let's go มินเนี่ยนห้องทางนู้นเป็นไงบ้าง
โอ้โอแมนอยู่กัน3 คน
โอเค สู้ๆนะแต่ฝั่งเนี้ยฉันจะอยู่คนเดียว
โอแมนจะไหวเหรอ
ใช่ฉันกำลังโหลดเข้าห้องอยู่นะงั้นตอนนี้เป็นจอแกไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะคุยเป็นเพื่อน
โอแมน
<laughs>
ไม่น่าจะไหวเพราะเขาเล่นไม่เป็น
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอลุยคนเดียวก่อนแล้วกันนะตรงเนี้ย
โอเคโอแมนสู้ๆนะโอแมน
เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN มาคนเดียวแล้วก็อาศัยจดจำเจ้าเบคอนเมื่อกี้พูดเล่นไว้นะน้องๆ
อ้อแมนพูดเบาๆหน่อยพ่อครัวเขากำลังอารมณ์ดี
ได้เลย อ่ะตอนเนี้ยฉันจะต้องเข้าไปหยิบกรรไกรก่อนยึบยึบโอเคเจอกรรไกรแล้วน้องยึบแล้วเราก็รีบไปกันดีกว่าเฮ้ย ข้างในมันช่างสยดสยองอะไรสิ้นดีปึ๊บ โอ้ตัดยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ กรรไกร กรรไกรกรรไกรโอเคเดินชนก่อน
ป้าแมนนายเดินชนทำไมอ่ะ
ก็กรรไกรมันหลุดมือให้ฉันทำไงอ่ะเจ้าเบคอน
เฮ้ยเขาได้ยินเสียงกระดิ่งแล้ว
เขาได้ยินตั้งแต่เราพูดกันแล้วแหละแต่เขาไม่หันมา ฮ่าฮ่าฮ่าจะหนีไปไหน <laughs> จะบอกทำไมเล่าผมบอกผมก็ไม่อยู่แล้วผมไปแล้วจ้าอุ้ยเอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ตัวคนเดียวทางไม่ดีทางไม่ดีฮึบมาเลย MrMix เฮ้ย รอให้ฉันข้ามไปได้ก่อนดีตอนนี้ฉันอ้วนฉันเลยไม่โดดข้ามไปไงล่ะ
เป็นไงแมน very good ไหมล่ะวิธีของแกคือใช้กรรไกรอ่ะ
ก็จริงๆแล้วกรรไกรมันถูกต้องแล้วนะครับน้องๆแต่ว่าพี่ OHMAN น่าจะบ้องไปเองอะว่า <laughs> เขาเรียกว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าให้มันตายหรอกแต่ว่า ยังไงเดียเบคอนก็คือฉันเองอะก็มีข้อผิดพลาดได้เหมือนกันนะเพราะทุกคนอะเขามีข้อผิดพลาดกันหมดแหละแต่ฉันอะอยากจะเดินขึ้นไปตรงนั้นมากเลยฉันว่ามันต้องมีทางขึ้นไปแบบที่เราไม่ต้องไปสู้กับแมงมุมนะเจ้าเบคอน
น่าจะใช่แล้วป่านนี้มินเนี่ยนจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยตัดภาพไปดูหน่อยสิ
โอ้ OHMAN มินินวางไม้ไม่ได้ โอ้เกมบักโอ้ OHMAN กดวางไม้ยังไงไม่รู้ช่วยด้วย
กดตัว G กดตัว G
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อวางได้แล้ววางได้แล้ว OHMAN
โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นยังซื่อบื้อขนาดนี้ดีไม่มากับเรา
โอเคโอเค
อ่ะฉันว่าใช่แล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวฉันขอวางไม้ก่อนนะเจ้ามินเนี่ยน
โอเคโอเค OHMAN มินินก็วางไม้เหมือนกัน
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN วางไม้โอ้ยโอ้โหมันบังคับตกโอ้โหเดี๋ยวตกลงมาแล้ว โอเคฉันตอนนี้อยู่ในถ้ำนะน้องๆอ่ะพี่ OHMAN จำได้ว่าเบคอนเขาหยิบคบเพลิงมาอย่างนี้
โอ้
ถ้าตานี้พี่ OHMAN ไม่ผ่านนะให้น้องๆคอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าอยากดู EP 2แบบดูแบบผ่านๆนะพี่ OHMAN จะได้เล่นถูกปะแต่ตัดสลับภาพไปที่จอมินเนี่ยน
โอ้ OHMAN มินี่เข้ามาในถ้ำแล้วแล้วก็ MrMix เข้ามาช่องรหัสแล้วไม่รู้ว่าเอายังไง OHMAN เมื่อกี้ได้รหัสมายังไงบอกหน่อยได้ไหม
ดูที่จอเจ้ามินเนี่ยนตอนนี้ฉันก็อยู่ที่จอเหมือนกันแกดูที่จอแล้วมันจะมีตัวเลขขึ้นมาแกจำสีตัวเลขให้ได้แล้วแกเอาไปกด
โอ้ โอ้ดูที่จอ จอ จออยู่ไหนจอ
มองที่จอขาวๆอ่ะ
โอ้เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้าสีเขียวเลขเก้าสีเขียวโอเค OHMAN ขอบคุณครับ OHMAN
โอเคเดี๋ยวฉันเล่นต่อแล้วนะ
ครับ OHMAN ขอบคุณมากโอ้หกสีแดงหกสีแดง
พวกแกกลับมากี่รอบก็ต้องมาไขรหัสผ่านห้องนี้ให้ได้เอาละครับน้องๆตอนนี้หน้าจอของเราจะขึ้นตามรหัสต่างๆไปพี่ OHMAN ไม่ดูแล้วเหมือนจะรู้หมดแล้วอ่ะทีเนี้ยพี่ OHMAN ต้องยืนจำ5สีแดง2สีเขียว5สีน้ำเงิน5สีแดง5สีเขียวแล้วก็5สีน้ำเงินนะครับผมน้องๆอึ๊บอึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคมาครบแล้ว พี่ OHMAN น่าจะเปิดได้แล้วนะเดี๋ยวทำไมประตูมันยังไม่เปิด5สีแดงถูกแล้ว แล้วไงต่อ2สีเขียวถูกแล้ว แล้วไงต่อ5สีน้ำเงินอ้าวฉันทำถูกแล้วนี่ อ๋อเราต้องกด F เปิดประตูต่อไปปึ๊บว่าไงมินเนี่ยน
โอ้ OHMAN มินี่ขึ้นมาจากถ้ำแล้ว OHMAN ขึ้นมาหรือยังทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
ทางนี้ดีใจมากเลยที่ได้เล่นคนเดียวอ่ะเพราะมันผ่านมาไกลมาก <laughs> หยอกหยอกหยอก
ว้า
โอเคน้องๆมินเนี่ยนเดี๋ยวเราช่วยกันแก้ปัญหาทีละจอดีไหมแกขึ้นไปข้างบนยัง
โอ้ขึ้นมาแล้วโอแมนตอนนี้เจอ MrMix พ่นน้ำยาปรับโปยใส่แล้ว
เอาละน้องๆตอนนี้เราเจ้ามินเนี่ยนจะเข้าไปสู่โลกแห่งความฝันแต่ว่าพี่ OHMAN เพิ่งจะขึ้นจากถ้ำมาเองนะน้องๆอุ้ย คนอื่นเขาไปกัน3คนแต่พี่ OHMAN มาคนเดียวเป็นไงล่ะ
อ้อแมนค่อยๆดึงไม้ลงมาเจ้ามินเนี่ยนบอกให้ดึงไม้
โอเคมาเราดึงไม้แล้วน้องๆปึ๊บแล้วจังหวะนี้เราต้องมาทำอะไรต่อดึงปลั๊กปิดไฟบ้าน MrMix เหรอ ปึ๊บ อ๋อนี่เราปิดทีวีของ MrMix ก่อนนะน้องๆปึ๊บนี่ปิดทีวีปึ๊บให้ MrMix หลับให้สบาย เราเดินเรียบๆมา ยึบเราจะไขกุญแจออกแล้วน้องๆยึบ <laughs> ไม่ต้องไปไหนเอาระเบิดพิษไปกิน โดนยาสลบ ว่าไงมินเนี่ยน
โอ้แมนตรงที่เป็นก้อนเมฆนะโอแมนมันจะมีจุดกลางสะพานโอแมนต้องระวังลมด้วยนะเพราะว่าลมมันจะพัดมันจะมีจังหวะถ้าไม่อย่างนั้นนะโอแมนจะตาย
ได้เลยงั้นเดี๋ยว
มันที่มีเนียนโดนเมื่อกี้
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันโดดเลยนะ
โอเคโอแมนต้องระวังลมด้วยตรงสะพานที่ฟ้าผ่า
โอเค let's go น้องๆไปเร็วช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ OHMAN หน่อยเพราะว่า map นี้พี่ OHMAN มาคนเดียวเลยนะตอนนี้เพราะว่าเจ้ามินเนี่ยนน่าจะหลุดไปอีก map หนึ่งเพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะน้องๆเฮ้ย
ว้าวอ้อแมน very good
โอ้ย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 มาละน้องๆตอนนี้อยู่กลางสะพานฟ้าผ่าที่มินเนี่ยนบอกแล้วฮึบฮึบโอเคเราจะต้องมองนะว่าก้อนหินก้อนไหนมันมีฟ้าผ่าหรือว่ามันลมพัดอ๋อฉันเจอแล้ว2ก้อนโอเค มาเรามาหยุดรอปึ๊บ หยุดรอให้ลมมันผ่านไปก่อนแล้วเราก็จะข้ามไปนะน้องๆปึ๊บโอ้โหร่าง MrMix มันน่ากลัวมากๆแล้วก็อ๋อหิน3ก้อนตรงนั้นมันคือ ฟ้าผ่าจึ๊บโอเคปึ๊บโอเคเราหลบฝนมาได้แล้วและตรง3ก้อนนี้เราต้องรีบไปให้ไวที่สุดเพราะฟ้ามันจะผ่าเห็นไหมเจ้าเบคอน
เห็นแล้วรีบไป
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคโอ้โหเดี๋ยวนะ น่ากลัวมากๆเลยอะร่าง MrMix อะเดี๋ยวฉันขอถือคบไฟดูแล้วกันนะโอ้โหมองไม่เห็นเลยอะ ฮึบจึ๊บโอเคปึ๊บเราผ่านมาได้แล้วจึ๊บฉันน่าจะอยู่บนก้อนเมฆแล้ว <laughs> จะไปไหนเด็กน้อยไม่ไม่เฮ้ยเขาจะเอามือตบฉัน เดี๋ยวเฮ้ยหลบหลบจุก <laughs> การ์ตูนช่องนี้มันสนุกจริงๆเลยวิ เราปลดล็อกกุญแจไม่ได้อะเจ้ามินเนี่ยนเป็นไงบ้างทางนู้นน่ะ
โอ้มิเนียนกลับมาที่ล็อบบี้แล้วโอแมน <laughs> เมื่อกี้เพื่อนมิเนียนตกไป2 คนเลย
ปึ๊บนี่ดึงปลั๊กทีวีให้ MrMix โมโหเฮ้ยใครปิดทีวีฉันเนี่ย บัดซบจริงๆสายหลุดบ่อยเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะอาหารเด็กน้อย อุ้ยน้องๆอันนี้มีกุญแจหลุดลงมาปึ๊บลองไขไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะได้แล้ว อ๋อโอเคเมื่อกี้ MrMix เดินออกไปทางนี้นะน้องๆเราจะต้องไปทางไหนต่ออ่ะปึ๊บหรือว่าเราต้องมาหลบในตู้เสื้อผ้าก่อน ปึ๊บเก็บถ้วย เอาถ้วยมาทำอะไร เดี๋ยวนะ พี่ OHMAN ไปไม่ถูกแล้วน้องๆปึ๊บหรือว่าเราต้องมาวิ่งบนนี้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปึ๊บงั้นเราเปิดประตูตาม MrMix ไปดีกว่าน้องๆ ปึ๊บโอเค เขาอยู่แถวไหนนะ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวพี่ OHMAN จะต้องวิ่งขึ้นบ้านไปก่อนนะน้องๆตอนนี้ ปึ๊บแต่ขอสำรวจก่อนแล้วกันว่าในครัวนี้มีอะไร น่ากลัวมากๆเลยของกินธรรมดาโอเคเดี๋ยวพี่ OHMAN ขอกินเพิ่มพลังก่อนนะน้องๆปึ๊บนี่ขโมยของในครัว MrMix กินเลยโอ้โหมีซากหนูตายด้วย อ่ะปิดประตูก่อนเดี๋ยวเขาจะจับเราได้นะ ปึ๊บ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วปึ๊บค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปก่อน ปึ๊บกดนั่งกดตัว C นะน้องๆประตูข้างล่างปิดหมดเหมือนเขาจะบังคับให้เราขึ้นข้างบน อันนี้อะไรเอ่ยอุ๊ย เราสามารถเก็บแมงมุมได้ ว้ายแมงมุม <laughs> บอกแล้วว่าอย่าหนีสุดท้ายฉันก็ได้กินแมงมุมหัวเด็ก <laughs> เฮ้ยเอาใหม่ปึ๊บปิดทีวีนี่ เฮ้ยทีวีมันดับอีกแล้ว
อ้าวแมน ฉันว่าเขาดูโรคจิตยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะโรคจิตจริงๆแล้วอุ๊ยนี่กุญแจตกมาเก็บเหมือนเดิมนะน้องกุญแจสีเหลืองไปปึ๊บ นี่ รอบนี้พี่ OHMAN จะไม่เห็นใจแมงมุมนะแล้วถ้าเกิดพี่ OHMAN เจอพี่ OHMAN จะเหยียบมันด้วยซ้ำโอเค เปิดไฟห้อง MrMix ก่อน แล้วก็เปิดประตูออกไปน้องๆปึ๊บ ประตูข้างนอกเราออกไปไม่ได้นะ เจ้าแมงมุมที่อยู่ใต้นั้นเราไม่ควรเข้าไปยุ่งกับมันน้องๆ ปึ๊บสำรวจห้องต่างๆโอเค ตรงนี้ไม่มีเข้าไม่ได้นะอุ๊ย เดี๋ยวนะ ห้องนอน MrMix เหรอ ปึ๊บงั้นพี่ OHMAN ขอเข้ามาก่อนดีกว่าโอ้โหแมงมุมอีกแล้วน้องๆปึ๊บไม่เอาปึ๊บน้องๆคนไหนรู้วิธีเล่นแบบเนี้ยช่วยกันคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN ได้เลยนะเพราะว่าพี่ OHMAN ก็ไม่ค่อยได้เล่นมันเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเล่นครั้งแรกมันน่ากลัวปกติพี่ OHMAN จะไม่เล่นเกม third person ไอ้ first person เลยนะ เพราะมุมมองบุคคลเดียวอ่ะพี่ OHMAN เป็นคนค่อนข้างตกใจเกมผีมากๆเลยนะน้อง เดี๋ยวแล้วยิ่งมาคนเดียวอุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนมีเด็กเปิดประตูเอาละน้องๆตอนนี้เดือดร้อนแล้ว MrMix น่าจะเดินตามหาเราแล้ว อ่ะเดี๋ยวพี่ OHMAN ขอวิ่งมาในรางรถไฟก่อนแล้วกันอุ้ยมาหลบอยู่ในนี้จะรอดไหมเนี่ย หวังว่า MrMix เขาคงไม่มาหาเราในนี้นะเบคอน
อ้าวแม่ระวังตัวดีๆด้วยนะ
ได้เลยเอาเวลามันน้อยมากเลยน้องๆปึ๊บเราต้องทำอะไรมั่งอะตรงเนี้ยปึ๊บ อ๋อมันมีสายไฟอยู่ตรงนี้ปึ๊บ เดี๋ยวฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้ฉันเล่นไม่เป็นอ๋อนี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะฉันหลบ อยู่นี่เหรอนี่แน่จิ้มเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โดนกิน
ปะละโตปะละโกเต็นละโอแมนลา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  วู้ฮู้